เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน โครงการร่วมพัฒนาพื้นที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โอกาสนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังพลับพลาที่ประทับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพง โดยมีนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ รองอธิบดีกรมส่งส่งเสริมสหกรณ์ และคณะร่วมเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง เช่น ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพพิเศษ จักสานป่านศรนารายณ์ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ผลิตภัณฑ์สินค้าในครัวเรือน และผักปลอดภัยในโครงการ เช่น มะเขือเทศ กระเจี๊ยบ มะกรูด จากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหุบกระพง จำกัด ในการนี้ได้พระราชทานถุงยังชีพแก่ราษฎรที่ย้ายออกจากพื้นที่ใช้ประโยชน์ อ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพง โดยไม่ได้รับอนุญาต และย้ายไปอยู่อาศัยในที่ดินสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรรจากโครงการ จำนวน สิบห้า ราย และทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ
แดดร้อนร้อนมาเทนนกรจะลับเลี่ยเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนมาเทนนกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนเรือนอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทิน กรแดดร้อนร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กัน ไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม